สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปหวยสามรัฐ อังกฤษ เยอรมัน รัสเซียนะคะ ของอังกฤษตัวเด่นก็มี0กับ7นะคะ ตัวกันตัวรองก็คือ8กับ1นะ3ตัวแล้วก็วางแนวทางไว้ให้นะคะ789 198 809 243 302 930 เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะ ของเรา ทำคลิปแรกเมื่อวานแล้วก็เข้านะ66เมื่อวานนี้ ต่อไปก็เป็นหุ้นของเยอรมนี ของเยอรมัน เด่น4กับ5ตัวกันตัวรองก็คือ2กับ7นะคะ เมื่อวานเยอรมันแล้วก็เข้า16ค่ะ ไม่หลุดค่ะไม่หลุด3ตัวก็มี204 293 423 951นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูเนาะ ของรัสเซียเมื่อวานเราก็ไม่หลุดนะคะ ของรัสเซียของเราก็เข้า31ค่ะเกือบ3ตัวตรงนะ ก็มีเด่น8กับ1 0กับ7 3ตัวเราก็ทำแนวทางไว้ให้นะคะ ก็ขอให้นำไปพิจารณากับอาจารย์ท่านอื่นดูก็ได้นะ สำหรับคลิปของเราที่ทำออกมาทุกคลิปทุก แนวทางไม่มีหลุดค่ะเข้าทุกแนวทางนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวย ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคลิปทุก คลิปทุกหุ้นทุกรัฐเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ โชคดีร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ